นะใบฟ้าพารวยนะครับ สังเกตนะครับที่อาจารย์ลงไปนะดูแถวบนนะจะเป็นตัวเดียวกัน นะใครดูไลฟ์สดของอาจารย์นะที่อาจารย์เล่นลอตเตอรี่ตัวไหน ก็น่าจะรู้ นะใบฟ้าก็จะบอกอยู่ตลอดมันจะเด่นอยู่สองหลักนะครับนะก็คือเด่นงวดนี้เด่นสองกับเจ็ดแต่ชุดที่อาจารย์ ลงให้หน้าเพจคือเด่นไปตัวหนึ่งนะฟันไปก็คือทุกคนน่าจะรู้นะครับ นะลองไปดูใน เพจนะครับนะทุกเพจลงให้หมด นะ น่าจะเหมือนกันคล้ายกันใน ชุดไหนอะไรก็ไปสังเกตเอานะครับ เพราะหลายๆคนก็ทักหาแต่ใบฟ้าใบฟ้านะครับก็ตามคำเรียกร้องนะครับตามนี้นะครับ จะไม่ให้อีกนะไม่มีลงหน้าเพจนะครับ เพจใดๆก็ไม่ลงนอกจาก ออกก่อนเมืองน้ำดำเนี่ยลงให้อยู่นะครับกับลอตเตอรี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะเห็นเนาะ นี่คือใบฟ้านะครับไปพิจารณาเอานะครับนะถ้ามาก็มาตรงๆไม่ได้กลับ นะครับ ถ้าสามตัวก็คือเป็นโต๊ดส่วนมากนะจะเข้าโต๊ดนะครับไม่ค่อยเข้าสามตรงชุดสามตัวเท่าไหร่ในใบฟ้าแต่ว่าสองตัวเนี่ย จะตรงตลอดนะครับไม่มีกลับ นะครับเห็นเนาะ